สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ชมถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยปะทะเนเธอร์แลนด์ นัดที่ เก้า ศึก VNL สองพันยี่สิบสาม ห้ามพลาดวันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิง ทีมชาติไทยดวลทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม หรือ VNL สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สาม การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง รายการวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม หรือ VNL สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สาม ที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก กรุงเทพมหานคร ประเทศไทย ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคม หกหก เกมที่ เก้า ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน หกหก ระหว่างทีมชาติไทยทีมอันดับ สิบสี่ ของโลก พบกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ทีมอันดับ สิบเอ็ด ของโลก ซึ่งจะลงทำการแข่งขันวันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย เช็คช่องทางชมสดได้ที่นี่ โดยถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ระหว่างไทยพบเนเธอร์แลนด์ ลงทำการแข่งขันวันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ก่อนพบกันคู่นี้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทำผลงานผ่าน สอง สนามชนะ สอง แพ้ หก คือแพ้อิตาลี สองต่อสาม เซต ชนะแคนาดา สามต่อศูนย์ เซต แพ้โปแลนด์ ศูนย์ต่อสาม เซต ชนะเกาหลีใต้ สามต่อศูนย์ เซต แพ้เยอรมัน หนึ่งต่อสาม แพ้สหรัฐ ศูนย์ต่อสาม แพ้เซอร์เบีย สองต่อสาม และแพ้โครเอเชีย ศูนย์ต่อสาม เซต ทำให้รวมแข่ง แปด นัด มี แปด คะแนน รั้งอันดับ สิบสาม ของตาราง ส่วนทีมชาติเนเธอร์แลนด์ผ่าน สอง สนามชนะ สอง แพ้ หก คือแพ้เยอรมนี หนึ่งต่อสาม เซต แพ้บราซิล ศูนย์ต่อสาม เซต แพ้โดมินิกัน สองต่อสาม เซต แพ้จีน หนึ่งต่อสาม เซต แพ้ตุรกี ศูนย์ต่อสาม เซต ชนะโปแลนด์ สามต่อศูนย์ เซต แพ้อิตาลี สองต่อสาม เซต และชนะบัลแกเรีย สามต่อศูนย์ เซต มี แปด คะแนน รั้งอันดับ สิบสอง ของตาราง สถิติพบกันไทยเนเธอร์แลนด์ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ไทยแพ้เนเธอร์แลนด์ หนึ่งต่อสาม เซต เนชั่นลีก สิบแปด มิถุนายน สองพันสิบเก้า เนเธอร์แลนด์ชนะไทย สามต่อศูนย์ เซต เนชั่นลีก สิบห้า พฤษภาคม สองพันสิบแปด ไทยแพ้เนเธอร์แลนด์ ศูนย์ต่อสาม เซต เนชั่นลีก แปด กรกฎาคม สองพันสิบเจ็ด เนเธอร์แลนด์ชนะไทย สามต่อศูนย์ เซต เวิลด์กรังปรี สิบ มิถุนายน สองพันสิบเจ็ด เนเธอร์แลนด์ชนะไทย สามต่อหนึ่ง เซต มองเฟอร์มาสเตอร์ อย่างไรก็ตาม แฟนๆวอลเลย์บอลสามารถชมสดหรือรับชมถ่ายทอดสดส่งกำลังใจเชียร์นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ผ่านทางทีวีช่อง เจ็ด เอช ดี หมายเลข สามสิบห้า หรือเว็บไซต์และแอปพลิเคชันบักกะบูทีวี ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ